วันนั้นคือครั้งแรกเลยที่เขามาทักก็คือวันที่ถูก17ที่ แอดแอนแม่จำลองกรีดกันอยู่ที่ร้านพระโส นะคะเขาถูก17 1 ล้านกว่าค่ะ1 ล้านกว่านี่คือความเป็นมาที่รู้จักกับเสี่ยบิ๊กนะคะแล้วแกบอกว่าเดี๋ยวประมาณสัก ปีหน้าก็คือปีที่จะผ่านไปเนี้ยค่ะเดี๋ยวแกจะมาเมืองไทย แกจะมาพร้อมกับรางวัลชิ้นใหญ่ให้กับลุงพล นะคะเพราะลุงพลให้โชคแก ล้านกว่า นะคะแล้วที่ผ่านมา
ค่ะ
79แกได้250ใบ เสี่ยบิ๊กมีตัวตนค่ะ แกคอมเมนต์มาตลอดแล้วแอนก็บอกลุงป้าแล้วนะคะว่าเสี่ยบิ๊กจะมาเมืองไทยวันที่15มกรามีของขวัญให้ลุงแล้วเมื่อคืนเสี่ยบิ๊กมาในไลฟ์สดแอดแอนด้วยมายืนยันค่ะว่ารอนะคะแล้วก็มีของขวัญให้กับยูทูบเบอร์ทุกช่องที่นี่ด้วยแต่ไม่บอกว่า
ค่ะ
อืม
คืออะไร
ครับ
นะคะแล้วทีนี้แอนบอกว่าโอเค เฮียบิ๊กจะมาวันที่15มกราแกจะมาด้วยคณะของคน50คน50คนนี้หมายถึงว่าแกเป็นคนที่เปิดชมรมเพาะกาย
ค่ะ
เพราะว่ารูปภาพแกจะเป็นรูปภาพเพาะกาย ที่แบบมีกล้ามใหญ่มากนะคะแล้วแกบอกว่าจะมาจำนวน50คน50คนนี้แอนก็เลยบอกว่างั้นเฮียถ้าเฮียมาปุ๊บเดี๋ยวแอน จะทำป้ายใหญ่เลยต้อนรับเดี๋ยวหนูบอกลุงก่อน ทำป้ายใหญ่รับต้อนรับแล้วก็ทำอาหารเจทั้งหมด มีขนมจีนมีซาลาเปามีอะไรทุกอย่างมีคือต้อนรับเป็นของเจทั้งหมดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แอดแอนก็เลยบอกแกว่า โอ้ สงสัยค่าใช้จ่ายจะเยอะมากเลยนะถ้าหนูทำแกบอกว่า งั้นเฮียบิ๊กเป็นเจ้าภาพเลยไหมอ่ะหนูเป็นคนทำแกบอกโอเคเดี๋ยวโอนให้200,000หนูบอกโอ้ยเฮียใหญ่มันเยอะไป มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแกบอกว่าให้จริง ให้200,000เลยเพราะ200,000นี้หมายถึงว่าแกให้เราไปใช้ด้วยไง ก็ทำหมดเท่าไหร่ก็นอกนั้นก็ไปใช้ เพราะว่าแกก็มาอยู่ในช่องมาส่องดู แล้วหนูบอกว่าเอ้ยเฮียพูดจริงบอก แกบอกว่าพูดจริงเดี๋ยวแกจะให้ผู้จัดการจัดการให้แกว่างี้เดี๋ยวคอยก่อน เพราะว่าFC ในช่องเมื่อคืนก็ประมาณเกือบ200เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเป็นพยานให้ก็เลยบอกว่า
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
จ้า
บอกว่าดูในช่องไหนก็ไม่รู้แหละบอกว่าพี่แอนจะปลูกบ้านพี่แอนจะปลูกตรงไหน
ใช่ อ๋อแอนบอกลุงแล้วนะคะว่าจะไปซื้อดินแถวแถวสกลนคร
โอ
เพราะว่าแอ้ดแอนไม่มีบ้าน พ่อแม่เสียชีวิตอดไม่มีโอนมรดกอะไรให้ลูกเลย แล้วหนูก็ไม่มีบ้านหนูก็เช่าเขาอยู่ตลอดอยู่ที่ไหนก็เป็นบ้านเช่า
ค่ะ
ก็คือไม่มีมรดกให้ลูกก็เลยอยากจะซื้อดินไว้ ก็เลยบอกเฮียบิ๊กเมื่อคืนว่าถ้าเงินที่เหลือจากการทำของตรงนี้แอดแอนจะไปซื้อ
อืมจะเอาเงินตรงนี้ด้วย
ที่ดิน ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนี้เราก็อยู่
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับนายปลูกบ้านไว้เป็นมรดกให้ลูกเพราะว่าอะไรก็มันไม่แน่นอนเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่รีบทำไว้ตรงเนี้ยนะคะต่อไปถ้าเกิดหนู เขาเรียกว่าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเงี้ยแล้วลูกจะอยู่กับใครลูกจะมีบ้านอยู่ไหม นะคะเราก็ต้องคิดเผื่อลูกถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราอยู่ตรงไหนก็ได้หนูก็ไปอยู่สถานธรรมได้ แต่ว่าอันนี้เรามีลูกแล้วลูกหนูจะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ FC นะคะเพราะว่าเราต้องวางแผนให้กับลูก เพราะฉะนั้นแกก็เลยบอกว่า
โอเค
เดี๋ยวแกจะจัดการให้ แกว่างี้ นี่คือความเป็นมา200,000พอดีนายเขาไปเอาเขาไปได้ยินพอดี <laughs> นะคะคือแอน
แล้วอีกเรื่อง
โอเคมา
รถ
โอเคเรื่องรถ
ที่มาเมื่อวาน
ต้องขอประทานอภัย <laughs> ขอประทานอภัย FC ทุกช่องด้วยนะเมื่อวานแอนเมารถ เมาเพราะว่าอ่านคอมเมนต์ในรถของหมอหนุ่ม
มาลายตา
มันเมาเพราะว่าแอนจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ เมารถทีนี้มันมีอาการเหมือนจะอาเจียนนะ
ค่ะ
ก็เลยเราก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยแล้วมันหมดแรงก็เลยนั่งทำเห็ดแล้วหมดแรงนะ ก็เลยให้ลูกสาวออกมารับ
ค่ะ
ก็มีบางคอมเมนต์ก็บอกอุ้ยเดี๋ยวนี้เป็นบอสแล้วเหรอไม่ออกมารับโอ้ยตายแล้ว หนูก็เป็นยังไงหนูก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะจ้ะพอดีแต่ว่าก็เลยออกมาชี้แจงนิดไม่
รถคันนี้ซื้อสด ใช่ไหมคะพี่แอน
ใช้ซื้อสดของ FC ค่ะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ของ FC ของ
เปิดเผยได้ไหม
ออสเตรเลียเปิดเผยได้เมื่อวานเขาบอกอยู่แล้ว 26,000 ค่ะ
ค่ะ
จ้ะเพราะว่าแกเป็น FC ออสเตรเลียเนาะแกก็ตั้งใจซื้อรถให้เพราะว่า จะให้ติดพ่วงไปซื้อของที่เต่างอย แล้วก็เผื่อไปส่งลูก ไปโรงเรียนประมาณนี้ไม่ต้องเอารถสกูตเตอร์ไปเพราะว่าแกตั้งใจจะให้นานแล้วแกให้หนูลงไปดูรถมือสอง
ค่ะ
อันนั้นเป็นมือสอง
แต่ใหม่มากเลยเนาะ
มันเป็นไอ้บริษัทที่เขาประมูลรถน่ะประมูลรถที่เราไม่รู้เนาะก็เลยพาพี่หนุ่มไปดูเพราะพี่หนุ่มเขาดูรถเป็นไงมันก็เลยเลือกแกไปเพราะว่าก็
ค่ะ
เขาเรียกว่า ถือว่าถูกมาก แล้วก็มีการทำทะเบียนทำอะไรด้วยก็บวกเพิ่มเข้าไปนะที่จริงราคามัน
ค่ะ
25,000 เดี๋ยวแกจะให้ประกันรถด้วยอีก 2,000 รวมเป็น 28,000 นะแอดแอนพูดอะไรชัดเจนนะไม่ปิดบัง
ค่ะ
FC ทุกคนอยู่แล้วนะคะ
โอเคเคลียร์เนาะ
จ้ะ นะเคลียร์ค่ะ
ค่ะ
เคลียร์ค่ะไม่ได้ขอนะคะ หนูไม่เคยขอใครค่ะนะคะไม่เคยขอใครเพราะว่าเขาเต็มใจให้ ถ้าใครอยากรู้โทรหาแกได้ นะแกอยู่ออสเตรเลียนะแล้วก็ ของพี่ต้อมอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวหลังวันที่22นี้จะไปซื้อเครื่องนวดแป้งด้วยนะคะ
เป็นยังไงเครื่องนวดแป้ง
เครื่องนวดแป้ง2แขนน่ะที่ทำแป้งซาลาเปาน่ะเพราะว่าจะมี FC สั่งเลี้ยงยูทูบเบอร์ด้วย
ค่ะ
สั่งไหว้พ่อปู่ด้วยเพราะฉะนั้นนวดมือมันนวดไม่ไหวต้องใช้เครื่องนวดแป้ง2แขน
โอเค
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดของพี่ต้อมให้22กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โอเคค่ะ
ค่ะพี่แอนขอบคุณค่ะคลิปนี้ขอบคุณพี่แอนนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะขอบคุณแม่มาต่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณโกโก้ไลท์ขอบคุณ
ค่ะ
ยายสมรขอบคุณเสือพาไปนะคะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้คือทุกอย่าง
เดี๋ยว 6นาที
ค่ะ โอเคค่ะขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว นาทีเลย มา
ไม่ใช่สายแปด
เดี๋ยวพาไปดู
ไม่ถึง
ไม่ต้องถึง8
พาไปดูนี่พี่กอลัมน์นะฮะอัปเดตพี่กอลัมน์เช้าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ดีขึ้นหรือยังเนาะ
เสือแกะลูกพัชเตอร์มึงเหอะ
ฮะ
เสือแกะ
ยังเจ็บอยู่ไหมครับกอลัมน์
อย่าให้มันอืดเด้อ
ยังเจ็บอยู่ไหมครับ
เยอะๆหน่อยเด้อ
นี่นะอาการล่าสุดของกอลัมน์นะก็หลังจากที่ไป ทำแผลนะฮะ อะไร อะไรคุณ หยุด
วันลาผักผัดนั่นแหละ
เป็นอะไรเป็นอะไรฮะ
แปดเด้อข้าวต้มแปด
ไม่มีอะไรหรอก มาเล่นด้วยกันเฉยๆไม่ได้เหรอ
ไม่มีฟัน
หวงใครหวงอะไรทำไมเนี่ยฮะ ขี้เหร่แท้ดูดูดูเลอะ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 เฮ้ย
อ๋อสวัสดีค่ะแม่
ฮะไปซุกอะไรดินอะไรที่ไหนมาทำไมขี้เหร่จังเลยฮะ
เบียร์ถึงไม่มา
โอ้ย เอานี่ไงข้าวเยอะแยะทำไมไม่กิน
ออก ค่ะเนาะไม่เป็นไรนะคะอันนี้
กินไปเนี่ยกินไป
ใช่ค่ะคุณอันนี้เนาะอย่าทำให้เป็นประเด็นนะคะไม่เป็นไรค่ะ
หื ไม่เอาเลอะเทอะไม่ให้จับไม่ให้เล่นด้วย
บาเบียน่าจะติดธุระอะไรก็ได้ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ยมาแล้วค่ะ รอนานไหมคะ รอนานไหม กาแฟไปต้มอยู่
โอ้ไม่นานค่ะ เพราะว่าดันดันถึงพันไลค์เร็วๆจะจับกลับนี่
อ๋อเอากดให้หน่อย กาแฟไปต้มอยู่ก็เลยนานกด เลย กดช้า8 นาทีคนบอกให้กดสตาร์ทเนี่ยเจ้าก็ไม่บอกของค่อย
738ไลค์แล้วค่ะแม่ออฟค่ะคุณออนขอบคุณนะคะช่วยกันดันให้หน่อยนะคะ
มันก็ไม่ได้จริงเนาะโอ้ยจะมันนอนอยู่ ให้กดสามเหลี่ยมไม่ได้กดออก
มันออกหรอวะเจ้า
โอ้ยอุตส่าห์